สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Mindphp มา แนะนำวิธีการ ทำ Figma ออกเป็น HTML CSS นะครับ โดยไม่ต้องนั่งแกะทีละ element นะครับ วิธีการนะครับก็คือเวลาเราออกแบบใน Figma นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ จะมีเฟรม เป็นเฟรมหลักอยู่นะครับ แล้วก็จะมีเฟรมย่อยๆ 1 2 3 นะครับ ที่การที่จะ ให้ทำการ Export ได้นะครับ ก็คือเราจะถอดเฟรมย่อยๆเนี่ยออกมาเป็นเฟรมหลักของแต่ละหน้านะครับ ซึ่งถ้าออกแบบไว้ ทำกรุ๊ปไว้นะครับ ก็แนะนำว่าแค่ใช้วิธีลากออกมานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมย้อนกลับไปให้ดู โอเค ตอนแรกก็คือในกลุ่มนี้จะเป็น เรื่องของ หน้าหนึ่งอย่างเช่นเรียกว่าหน้า Desktop Setting นะครับ ทีนี้มันก็จะมีหน้าพวกรายละเอียดต่างๆพวกนี้นะครับนี่ก็จะเป็นหน้ารายละเอียดปุ๊บทีนี้ วิธีเราก็คือ ให้ select ที่ตัว Desktop หน้าภายในของตัว Desktop นะ แล้วก็ลากออกมาเป็นเฟรม แยกนะ โอเค อันนี้พอได้เฟรมแยกออกมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เรา คลิกที่เฟรมหลักนะครับ ตัวนี้ โอเคพอคลิกเฟรมหลักปุ๊บนะครับ ก็คลิก Plugins นะครับ แล้วก็ไปที่ Figma to HTML page นะครับ แล้วก็รอมันทำงานสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ จะมีหน้าจอให้เลือกว่าเราจะเลือกใช้เฟรมอะไรอันนี้ก็เลือกใช้เฟรมตัว setting นะครับ setting signature แล้วก็กด export ได้เลยครับ พอกด export ปุ๊บก็รอเครื่องทำงานสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะให้ขึ้นหน้าจอเป็น view in นะครับ Quest นะครับ view in Quest อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ไว้สำหรับ export นะครับ เราก็จะได้หน้าที่เป็น HTML พร้อม CSS ต่างๆนะครับ แล้วก็ layout ต่างๆ ก็จะเหมือนใน Figma เลย อันนี้เราก็ เดี๋ยวผมลองสวิตช์กลับมาดูที่ตัว Figma นะครับ ตัวหน้านี้เดี๋ยวซูม เห็นไหมครับ เราลองมาดูที่ตัว Web AI นะครับ ปึ๊บนะครับอันนี้ก็หน้าจอก็จะเหมือนกัน ทีนี้ใน Quest AI นะครับ เรากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Export Code แล้วก็รอมาทำงานสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้ไฟล์ที่เป็น html CSS เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ก็ได้ไฟล์โหลดไฟล์ลงมาแล้วนะ สมมติพอได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น .zip มานะครับ ผมคลิกขวาแล้วก็ extract ไฟล์นะครับ เราเปิดก็ไปดูนะครับ ก็จะมีไฟล์ชื่อ index นะครับ แล้วก็มีไฟล์ javascript นะครับ แล้วก็มีไฟล์ตัว CSS นะครับ อันนี้เปิดให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น CSS ออกมาทั้งก้อนเลยนะครับ ไม่ว่าในตัว Figma จะกำหนดอะไรไว้นะครับ ก็จะออกมาทั้งก้อนนะครับ แล้วก็ได้ image ที่เป็นรูปต่างๆนะครับ ก็จะถูกเก็บไว้ใน asset แล้วก็ image แล้วก็แสดงชื่อภาพนะครับ จะลองมาดูกัน กดเลยนะ ก็จะได้ image ทั้งหมดที่ไว้สำหรับทำภาพ ใน หน้านั้นๆขึ้นมานะครับ ส่วนข้อความนะครับ ข้อความเรา ถ้าเราออกแบบเรามีการเขียนข้อความไว้ด้วยนะครับ มันก็จะได้ข้อความออกมาด้วยนะ ประมาณ ทีนี้ลองวิวดูนะ อันนี้วิวด้วยตัวไหมครับ ก็จะได้หน้าจอเรียกว่าเกือบสมบูรณ์แบบนะครับ จะสัก 90% นะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะ ให้ทาง เว็บ developer นะครับของเรานำไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ การ export Figma เป็น HTML CSS ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครมีปัญหาหรือข้อสงสัยนะครับ ทิ้งคำถามไว้ได้ที่ในเว็บบอร์ดเรานะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่เว็บบอร์ดให้นะครับ ขอบคุณครับ